สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมอแพรพรายขอเชิญชวนทุกท่านมาดูดวงรายวันวันที่ 9 ตุลาคม 2568 พร้อมกันนะคะสำหรับวันนี้ดวงดาวมีการเคลื่อนที่ที่น่าสนใจส่งผลต่อพลังงานและโชคชะตาของแต่ละวันเกิดอย่างแตกต่างกันหมอจะขอเริ่มต้นด้วยคำทำนายโดยละเอียดสำหรับทุกท่านที่เกิดในแต่ละวันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณจะรู้สึกว่ามีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ได้เรียนรู้และปรับตัวการเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กๆจากการเสี่ยงโชคหรือมีคนช่วยเหลือความสัมพันธ์คนใกล้ตัวจะนำความสุขมาให้หรืออาจมีโอกาสพบปะคนใหม่ๆที่น่าสนใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมพลังงานด้านบวกพลังงานประจำวันแนะนำให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้นในการทำงานการเงินมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นความสัมพันธ์มีโอกาสได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือคนรักพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าจะช่วยเสริมสมาธิและความสงบพลังงานประจำวันควรตั้งใจฟังเสียงหัวใจของตัวเองและทำตามความรู้สึกที่แท้จริง สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องใช้ความอดทนและความตั้งใจอย่างมากการเงินอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาแต่ยังสามารถจัดการได้ความสัมพันธ์ระวังการสื่อสารผิดพลาดกับคนใกล้ตัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและพลังใจพลังงานประจำวันขอให้คุณมีสติและใจเย็นกับทุกสถานการณ์ คนเกิดวันพุธวันนี้จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือเจ้านายการเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคงอาจมีรายได้เสริมเล็กน้อยความสัมพันธ์คนรอบตัวพร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวจะช่วยเสริมความบริสุทธิ์ใจและความเมตตาพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น คนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาการเงินมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือธุรกิจความสัมพันธ์มีเกณฑ์พบเจอคนที่เข้าใจและพร้อมให้กำลังใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเหลืองจะช่วยเสริมพลังแห่งความสำเร็จพลังงานประจำวันให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องจัดการกับงานและความรับผิดชอบอย่างรอบคอบการเงินอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านความสัมพันธ์มีโอกาสได้พูดคุยกับคนรักหรือเพื่อนสนิทในเรื่องสำคัญพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูจะช่วยเสริมเสน่ห์และความอบอุ่นพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณเปิดใจและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนเกิดวันเสาร์วันนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าจากภาระงานและเรื่องส่วนตัวการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือการเดินทางความสัมพันธ์อาจมีความห่างเหินกับคนใกล้ตัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีน้ำเงินจะช่วยเสริมความเข้มแข็งและความมั่นคงพลังงานประจำวันขอให้คุณให้เวลากับตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอ คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ทุกความเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นอีกครั้งจำไว้นะคะดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกหมอแพรพรายขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆแล้วเราจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะจากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ